เหรียญรอห้ารุ่นครบร้อยปีทรงสร้างวัดราชบพิตรหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวริหาร เป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นั้นทรงสร้างวัดราชบพิตรนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี สองสี่หนึ่งสอง และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหนึ่งสาม เนี่ยก็ถือว่าเป็นวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพอดีที่ท่านนั้นทรงสร้างวัดราชบพิตรค่ะวัดก็เลยได้มีการจัดสร้างเหรียญนะคะที่เป็นที่ระลึกนิมนต์เกจิอาจารย์ต่างๆมากมายนะคะมาร่วมอธิษฐานจิต ซึ่งเหรียญนี้นะคะก็เป็นเหรียญทรงกลมนะคะขนาดศูนย์กลาง สามจุดหนึ่ง เซนที่ลูกค้าได้นำมาให้ซ้อได้ทำการใส่กรอบทอง กรอบทองนี้นะคะเป็นงานที่ซ้อดีไซน์ออกมาเพื่อให้ลูกค้าได้มาใส่แบบพร้อมเปลี่ยนที่หน้าร้านค่ะใครที่ชอบงาน detail จัดจัด detail แน่นๆ งานฉลุลายแบบขั้นสูง ต้องใช้ศาสตร์ช่างชั้นสูงนะคะในการขึ้นตัวเรือลักษณะแบบนี้ ซึ่งมีเวลาในการทำตอนหนึ่งกรอบเนี่ยค่อนข้างนานกว่ากรอบปกติ detail ของเขามีอะไรกันบ้างไปชมค่ะสำหรับกรอบฉลุลายชิ้นนี้นอกจากเป็นแผ่นทองมาแล้วนะคะ การร่างโครงสร้างของตัวลายต่างๆ เล่นเป็น layer ชั้นๆจากมุมด้านข้างนะคะ จะเห็นว่ามีเม็ดทองไข่ปลาที่ถูกปั้นเป็นเม็ดกลมๆเรียงเท่าๆกัน ทุกๆเม็ดรอบกรอบประกบด้วยเกลียวคู่ค่ะ ตรงส่วนนี้จะช่วยเพิ่ม detail ของตัวกรอบให้ดูมีมิติและวิจิตรมากขึ้น หากไม่มีจุดเม็ดทองไข่ปลานี่ความสวยงามอาจจะหายไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นอกจากนี้บริเวณขอบด้านหน้าการฉลุลายเล่น layer ของใบ เรียกว่าเป็นใบโพแล้วกันนะคะให้ layer ซ้อนเป็นสองชั้น ถ้าดู detail ด้านในจะเห็นเป็นเกลียวทองนะคะ ที่ขมวดกันเป็น twist นะคะ วงในและวงนอกเป็นความวิจิตรบรรจงให้ดูสวยงามมากขึ้น ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองที่ถูกแกะลายนะคะ ให้ล้อกับตัวรายละเอียด detail ของตัวกรอบทองนี้นะคะถูกทำขึ้นมานะคะ เป็นไซส์มาตรฐานที่ลูกค้ามาจังหวะแล้วได้พอดีเลยนะคะ ใส่แบบสวยงาม ถ้าใครอยากจะเลือกผสมผสานระหว่างงานลงยาร้อนหรืองานฝังเพชรมาร่วมกับงานฉลุลายแบบนี้นะคะ ก็จะดูสวยไม่เบาเลยค่ะ งานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองใบรับประกันร้านนะคะกรอบชิ้นนี้ใครที่ชอบอยากสั่งทำหรือให้ซอออกแบบใหม่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะหมุดมาสั่งทำกับซอได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานียืนหนึ่งงานเลี่ยมเปอร์เซ็นต์ทองสูงจริง